สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำโรงรับจำนำ อีซี่มันนี่ สาขาน้องใหม่ค่ะ สาขาที่ 77 สาขารามคำแหง ตั้งอยู่บนถนนรามคำแหงค่ะ หรือว่าหน้าปากซอยรามคำแหง 156 หรืออีกจุดสังเกตก็คือหน้าหมู่บ้านศรีประจักษ์ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะคะ บรรยากาศในร้านนะคะ พบกับเคาน์เตอร์ที่ให้บริการมากมายค่ะ โดยที่คุณลูกค้าไม่ต้องรอคิวเลยค่ะ แล้วก็จะพบกับพนักงานทุกคนที่พร้อมให้บริการกับคุณลูกค้านะคะ โรงรับจำนำ Easy Money ของเรารับจำนำสินค้ามากมายหลายประเภทด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทองคำค่ะ เครื่องประดับเพชรพลอย สินค้าแบรนด์เนม กระเป๋านาฬิกา และก็สินค้าไอทีตรงนี้ถ้าคุณลูกค้าคนไหนสนใจนำสินทรัพย์มาเปลี่ยนเป็นเงินสดทางเราคิดดอกเบี้ยเพียง 1.25% ตั๋วนาน 5 เดือนด้วยนะคะ ในส่วนต่อไปที่จะพาไปชมนะคะ จะเป็นในส่วนขายของสินค้ามือสองของแท้ค่ะ หรือว่าเป็นสินทรัพย์หลุดจำนำนะคะ ในส่วนนี้ค่ะก็จะเป็นกระเป๋ามือสองของแท้ไม่ว่าจะเป็น Gucci Chanel แล้วก็ MCM ค่ะ และในส่วนนี้นะคะเรายังมีจำหน่ายเครื่องประดับเพชรพลอยค่ะลดสูงสุดถึง 10% แล้วก็ยังมีเป็นทองรูปพรรณนะคะฟรีค่ากำเหน็จอีกด้วยค่ะ หากลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ เรายังมีบริการผ่อน 0% นาน 4 เดือน ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่าสินค้าเครื่องประดับต่างๆด้วยนะคะ และเรายังมีแอป Easy Smart ไว้ให้คุณลูกค้าทำธุรกรรมที่บ้านได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่งดอกผ่อนต้น หรือว่าเพิ่มต้น คุณลูกค้าสามารถทำในโทรศัพท์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเข้ามาที่หน้าสาขาค่ะ ตรงนี้เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่คุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ หากคุณลูกค้าต้องการความเป็นส่วนตัว เรายังมีห้องรับรองไว้ให้บริการกับทุกๆท่านด้วยนะคะ สาขาของเราเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ตรงนี้คุณลูกค้าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้ตามลิงก์นี้เลยนะคะ ตรงนี้ต้องขอฝากสาขาน้องใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณลูกค้าด้วยนะคะ Easy Money เงินง่ายได้ชัวร์